พี่หลอกผมมาเล่นเกมอะไรเนี่ย
เกมปลูกผักง่ายๆเหมือนสเกม Stardew Valley เลย
จริงเหรอโอเค โอ้มัน drop seed ให้เราด้วยพี่ แล้วมันก็บินหนีไปเลยยัง เราเป็นเด็กน้อยคนนี้นะ
น่ารักใช่ไหม
ใช้ได้เลยแถบด้านขวาคือแถบน้ำกับอาหารเหรอ
มันคือน้ำกับ เออยังไม่บอกดีกว่า
What the fuck โอเคมีฟาร์มอยู่เฮีย เหมือนเขาจะสอนให้เราปลูก seed นะพี่ แล้วกดอะไรปลูกอ่ะ
ใช่แล้ว
อ๋อกด F กด F ในการปลูกกด space bar ทำอะไรนี่ space bar อ๋อรดน้ำอ๋อน้ำเราหมดเลยพี่
รดน้ำไง
ไม่นะตัวผมจะแห้งแล้วแล้วผมจะไปเติมน้ำที่ไหนเนี่ย อ๋อตรงกลาง อ๋อกด F ไปเติมน้ำต้องรอด้วยเหรอเนี่ย ผมว่าผมต้องกด F ค้างเหรอ โอ้ ตรงนี้คืออะไร ฮะ อ๋อเหมือนเขาจะบอกให้กดน้ำเพื่อไอ้นี่ โอ้พืชมันโตเร็วเหมือนกันนะเนี่ยพี่ อ๋อเรารดน้ำซ้ำไม่ได้เหรอ
ใช่
โอ้ยกดชิปปิ้งได้ด้วย
ต้องรอก่อน
กดชิปปิ้งได้ด้วยเหรอเกมอย่างนี้เนี่ยนะ ไม่เอาหน้า พี่ตรงนี้คืออะไรเรือเหรอ อ๋อเรือหาปลา
ใช่
ตรงนี้อะไรตรงนี้คือเบ็ดอ๋อ ไอ้ใช่ผมเริ่มเสียวอะไรเกมอย่างนี้กดวิ่งได้เนี่ยพี่ คือผมต้องล่า monster ด้วยปะเนี่ย
ไม่มันอาจจะเป็นแบบว่าเออต้องวิ่งไปนอนแบบมืดเกินเดี๋ยวพลังงานหมดอะไรอย่างนี้เปล่า
อ๋อก็น่าสนนะ แต่ผมเห็นกราฟิกแล้วผม รู้สึก ไม่ค่อยโอเคเลย คือกราฟิกเกมมันไม่ใช่อะไรหรอกภาพมันดูทำให้ผมขัดตาเล่นๆเฉยๆโอ้เหมือนเขาจะสอนอะไรเราอะ
มันให้ความเป็นวินเทจไง
อ๋อแล้วกด R คืออะไรพี่ ฮะ
นี่ไงเขาบอกว่าให้ use lantern โคมไฟ
อ๋อไว้ตอนมืดเหรอ
อืม
เดี๋ยวนะเกมปลูกผักที่ไม่มีเสียงเพลงประกอบเหรอ มันให้อารมณ์แบบไหนกันนะ เออผมไม่ค่อยโอเคแล้ว
<laughs>
ก็คือผมต้องทำเหี้ยอะไรเนี่ยไม่พี่หัวเราะอะไร ไม่เอาน่ะ อยากขำมูเร็วเสียว
ไม่อะไร
เสียงอะไร
อย่าเพิ่งเกลียดกัน
ไม่ เขาบอกอะไรอ่ะ เขาบอกให้ซ่อนเหรอทำไม เกิดอะไรขึ้น่ทำไม
ใช
อะไรซ่อนในไหนตู้เสื้อผ้าหรืออะไรใต้เตียงใต้เตียงซ่อนได้ไหม เฮ้ย ตู้อะไรพี่ ขำอะไร เดี๋ยว
ไหนเราออกไปดูสิ
ไม่เอานะ ไม่เอานะพี่ กูว่าแล้วเกมปลูกผักที่มีเพลงประกอบไหนจะกราฟิกที่แบบมันชวนให้รู้สึกไม่ปลอดภัยอีก แล้วมันตัวเหี้ยอะไรแม่งน่ากลัวจัดๆเลยผมรู้สึกว่าเกมมันไม่ปลอดภัยว่ะ
ไม่
คือมันจะมีตัวเหี้ยอะไรมา
อืม
แดกผมนอกบ้านไหมเนี่ย เสียงอะไร เสียงไม้
คิดไปมากคิดมากไปเองเปล่า
เสียงโคมไฟ
ไปดูผักก็ได้หรือจะอยู่ในนี้ก็ได้แล้วแต่นะ <laughs>
ที่อะ
ไม่ใช่
มันคือหลอดอะไรกันนะ เชี่ย mimic
อะไรอ่ะ
mimic mimic
เฮ้ยอะไรอ่ะ ไหนลองไปดูสิ
เฮ้ย เดี๋ยวนะมัน
<laughs>
คือเงาของผมอ๋อมันไม่อยากให้ผมอยู่บ้านบ่อยใช่ไหม จุดไฟไล่ได้ไหมอะไม่ได้เนาะ โอเค
แหมเราเป็นชาวนานะเราก็ต้องทำฟาร์มเราจะอยู่แต่ในบ้านไม่ได้
อ๋อเขาก็เลยมาไล่เรา
อาจจะมีหมามาไล่บ้างอะไรอย่างเงี้ยเรื่องปกติ
ปกติก็เฮี้ยละสงสัยผมต้องใช้วิธีนี้แล้วล่ะพี่เพราะว่าผมมีวิธีทำให้เกมมันไม่น่ากลัวแล้วพี่
ใช่
ผมจะเปิดเพลงกล่อมหูตัวเองพี่ โอ้ทางซ้ายเหมือนอีกาจะ drop ของแล้วพี่เอ้ยผมไม่กลัวแล้วมีเพลงประกอบพี่
อืมอืม ไปเล่นไป
มันต้องมีอะไร jump scare ผมแน่ๆเลย
นี่รู้ไหมว่าการที่เราเปิดที่เธอเปิดเสียงอ่ะมันจะทำให้ไม่ได้ยินเสียงบางอย่างนะ
ทันทีเลย
ที่พูดจริงๆ
ผมหยุดทันทีเลยเฮ้ยเฮ้ยเอาพี่เอา
อันนี้ อันนี้พี่เตือน นะ
พี่
<laughs>
ไอ้พี่มันแก้มมุมผม
นี่พี่บอกแล้วว่าอย่าเปิดเพลง
อ๋อผมไม่น่ากลัวเลยเว้ย
เริ่มใหม่
ใช่ต้องทำใหม่เลยผมรู้แล้วพี่ผมจะทำฟาร์มแนวนี้ เออกาเลิกยุ่งกับผมดิ เขาบอกให้รดน้ำใช่ไหมพี่ spacebar คืออะไรอ๋อ
ใช่ใช่
spacebar คือรดน้ำเมื่อกี้ผมไปกด F เหรอก็เลยไม่รดน้ำ เออน่าจะใช่
อ๋ออาจจะเป็นไปได้
อ๋อผมคอยเติมน้ำก่อน อ๋อเหมือนเขาบอกว่ามีเสียงอะไรบางอย่างให้รีบเข้าบ้านโอเคครับ โอเคพี่
กาลเวลาจะทำให้เราคุ้นชิน
ใช่
สู้ๆนะน้องบิ๊ก
ครับพี่ คือมันไปยัง เคาะประตูเฮ้ยเหี้ยเคาะประตูแล้วไม่ไปเหรอ พี่มันแคม โอเคเสียงน่าจะไปแล้ว คือแต่ละตัวมันมาพร้อมกันได้ไหมเนี่ย
ได้ได้ได้
จริงเหรองั้นผมสามารถโดนตัวในบ้านแดกได้พร้อมกันตอนที่อยู่ข้างนอกกันเนี่ย
อ่างั้นเราก็ต้องบริหารเวลาดี
ผมเริ่มหลอนเสียงเท้าตัวเองแล้ว มันดังแมะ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 อ่ะพี่
<laughs> ดูชื่อเกมดิ
เกมมันชื่ออะไรนะ
Pumpkin Pumpkin Panic ไง
<laughs> อ๋อผมแค่หลอนไปเองเหรอครับเนี่ย
ส่งชื่อเลยไหม
ใช่ได้เลยพี่ ฟักทองผู้ประสาทแดก โอเคผมได้ยินเสียงละ เสียงอะไรเอ่ยนะ ไม่รู้วิ่งเข้าบ้านก่อน
เสียงอะไรพี่ไม่ได้ยินเลย อ๋อ น้องหมาไม่เยี่ยม
ใช่น้องหมาเหรอ ไอสัตว์นี่ตำสแก
มาเยี่ยมของแท้อะ
คือผม เกือบ คือมันเข้ามาในบ้านเราได้ตอนที่เรายังเปิดประตูไม่สนิทใช่ไหม
น่าจะนะ ก็ลองดู
ไม่เอานะ จะมืดแล้วเหรอ มืดแล้วมีอะไรมาแดกหัวแล้วเนี่ยผมต้องไปนอนปะ
น่าจะนะ ไม่รู้สิ
คือเกมนี้ผมต้องนอนไหมเนี่ย
<laughs> รอดูรอดู
เฮ้ยมันมืดมันมืด
อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
มืดเกิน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 
<laughs>
กดอะไรนอนอ่ะ
คำตอบก็คือนอนไม่ได้
เชี่ย
เป็นชาวนาก็ต้องอดทน อยู่ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนเราอย่าไปย่อท้อกับความกลัว
เขาไม่ใช่ ใช่เราจะไม่ย่อท้อความกลัว แต่ดีแล้วแหละเกมนี้ผมว่าผู้พัฒนามันได้ปล่อยผมไปแน่ๆ มันจะต้อง ทำอะไรบางอย่าง ที่ไม่พึงประสงค์แน่ๆอะไรไงเสียงอะไรมาอีกแล้ว
อะไรกันนะ
เสียงอะไรมาอีกแล้ว ไม่เป็นไรผมขออนุญาตอัปเกรดก่อน ไฟอัปเกรดได้ต้องการ200ยานี่คืออะไร
มันคือน้ำมันออยน้ำมันไง
อ๋อออยน้ำมันเหรอทำอะไรได้เนี่ย For walking in the dark อ๋อเหมือนเขาจะให้เราสามารถเดินในตอนคืนได้นะ อ๋อไอ้แหละอ๋อไอ้หลอดน้ำมันคือหลอดไฟนี่เอง ต้องมี
ได้ยินเสียงอะไรไหมน่ะ
ได้ยินพี่ เป็นเสียงที่อยู่ในบ้านหรืออยู่ข้างนอกเนี่ย
อยู่ข้างนอกเราต้องไขปริศนาเองนะ
เดี๋ยวนะคือผมต้องทำ puzzle ด้วยเหรอไม่ใช่ปลูกผักแล้วก็รอดเหรอ เหี้ยมาก
<laughs>
Darkness ผมละเกลียด darkness
แล้วเกมนี้คือแบบถ้าตายก็เริ่มใหม่อ่ะ เฮ้ย เกมมันยาวนะบิ๊ก
ผมได้ยินเสียง ผมได้ยินเสียงอะพี่
พี่พูดจริง
ผมได้ยินเสียงอะพี่
ๆ
อย่าขำผมสิผมตั้งใจเล่นอยู่
<laughs> โอ้ยน่าสงสาร
อย่าสงสารผมสิพี่ดูน้ำมันออยผมก่อน แล้วผมได้ยินเสียงดนตรีพี่
อืมเป็นเราเราจะตามไปปะล่ะ
ผมได้ยินเสียงอะไรวิ่ง อ้าไม่โคตรไวเลย โคตรไว
<laughs>
ไอ้เหี้ยกูรอดได้10 นาที อย่ามาขำเลย พี่รู้แล้วใช่ไหม
พี่ดูจบแล้วอ่ะพี่ดูเขา stream กันจบกันหมดแล้วอ่ะ